ห้องน้ำทุกห้องนะครับของที่ตึกเรานะครับเราทำระบบกันซึม และ test ตัวกันซึมเนี่ยก่อนปูกระเบื้องทุกครั้งนะครับดูนะครับ อันนี้คือกันซึมนะครับ เราทาขึ้นมาถึงขอบบริเวณนี้เลย นะครับ รอบห้องน้ำนะครับ เรื่องกันซึมเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าระหว่างใช้งานไปแล้วโครงการไหนเนี่ยหรือบ้านหลังไหนไม่ได้ทำกันซึมเนี่ย ถ้าเราใช้งานโซนเปียกแล้วน้ำซึมลงไปข้างล่างถ้าตกแต่งแล้วมีฝ้าแล้วนะครับมีเฟอร์นิเจอร์แล้ว มีระบบไฟฟ้าแล้ว น้ำเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายให้กับตัวธุรกิจของเรานะครับที่เรากำลังทำอยู่นะครับถ้าเป็นร้านก็อาจจะต้อง หยุดเพื่อซ่อมก่อนนะครับเพราะว่าถ้าน้ำรั่วเยอะๆเนี่ยมันอาจจะไหล เข้าระบบไฟฟ้าได้นะครับหรือว่าไหลไปโดนเคาน์เตอร์ชงกาแฟสมมุตินะครับหรือถ้าเป็นคลินิกก็โดนเครื่องเลเซอร์ซึ่งราคาสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นความสำคัญเรื่องนี้มากๆแล้วเวลาเราทากันซึมเนี่ยเราไม่ได้ทาแค่พื้นนะครับเวลาทาเนี่ยเราจะทาเลียขึ้นมา ถึงประมาณนี้นะครับ 40-50 เซนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอาบน้ำหรือน้ำขังเนี่ยเราทาเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเลียขึ้นไปตรงผนังเพราะฉะนั้นมันจะสามารถที่จะกัน น้ำซึมเนี่ย ได้ 100% นะครับเวลาเรา test ไม่ต่ำกว่า 48 ชั่วโมงครับคือขังน้ำให้นองเลย 48 ชั่วโมงนะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยเอาไว้ เพื่อดูว่ามีน้ำเนี่ยที่ซึมลงไปที่ชั้นด้านล่างหรือเปล่าเราทำแบบนี้กับทุกห้องนะครับทุกชั้นเพราะฉะนั้นจึงหมดกังวลนะครับเรื่องน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ ที่เราใช้เป็นซีเมนต์เบส ทา 2-3 รอบนะครับทาห่างกัน 24 ชั่วโมงตามคำแนะนำของผลิตภัณฑ์นะครับของเราใช้แรงโก้นะครับเป็นกันซึมที่เป็น A บวก B นะครับผสมกัน เรียนอีกครั้งนะครับว่าโครงการเรากำลังก่อสร้างตอนนี้ได้ 70% ละกำลังปูกระเบื้องทาสีแล้วนะครับ เราจะเสร็จช่วง ปลายเดือนนะครับกุมภาพันธ์ 2564 หรือช่วงนั้นนะครับที่จะโอนได้ก็ท่านใดสนใจนะครับตอนนี้นี่ เราอัดโปรโมชั่น ลดราคาเยอะมากนะครับเหลือเพียง 5,690,000 เท่านั้นนะครับก็ท่านใดสนใจสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะแล้วก็เข้ามาดูหน้างานได้นะครับ ติดต่อที่ inbox เลยก็ได้นะครับหรือว่าที่เบอร์ 094-345-3456 นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะมาดูหน้างานติดต่อมาได้นะครับแล้วพบกัน